ให้รู้สึกตัวนะทั่วพร้อมคนเราต้องมีสติอยู่ตลอดเวลา ถ้าเราเอาแต่คิดนะคิดแล้ว ไม่รู้ใจนะพูดแล้วไม่เข้าใจหรือว่าทำแล้ว ไม่วางใจเนี่ยนะไม่เชื่อใจ คนเราต้องวางใจได้นะจึงจะรู้สึกนะรู้สึกอยู่ตลอดเวลาคือมีสติ ภาษาเขียนนี่เขาเรียกว่าสตินะภาษาพูดแต่หลักปฏิบัติจริงๆเขาเรียกว่าความรู้สึก
ขณะนี้เป็นเวลา 8 นาฬิกา
เมื่อเรารู้สึกเนี่ยเหมือนแกนเพลาล้อนะล้อจะหมุนไป รอบเดินหน้าถอยหลังหรือว่าหมุนเข้าหมุนออกนะหมุนไปหมุนมาหมุนขึ้นหมุนลงก็แล้วแต่ แต่ว่าความรู้สึกจะต้องมีอยู่ตลอดเวลานะแกนจะต้องมีอยู่ เมื่อเรามีความรู้สึกเห็นการเกิดดับนะของ ความคิด ของคำพูดของการกระทำนะเขาเรียกว่าสังขารที่เกิดดับหรือว่าความทุกข์ที่เกิดดับก็ได้ เห็นความไม่เที่ยงที่เกิดดับเห็นความเป็นอนัตตาที่เกิดดับ สิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ท่านก็เลยให้เรารู้สึกตัวมีสตินะ วางนะมีสติปล่อยวาง เพราะว่าในความคิด มันต้องมีความ รู้นะมีความเข้าใจในความพูดต้องมีความเข้าใจในความคิดต้องมีความรู้ รู้ใจในการกระทำต้องมีความ เชื่อใจนะแล้วก็ต้องปล่อยวางใจได้ เมื่อเราวางใจได้มันจะกลับเข้ามาสู่ความรู้สึก คนเราไม่ค่อยรู้สึกไม่ค่อยมีสติเพราะว่าวางใจไม่ได้ นะหรือว่าทำอะไรไปแล้ว ไม่เชื่อใจพูดอะไรไปแล้วไม่เข้าใจหรือว่าคิดอะไรไปแล้วไม่รู้ใจ สาเหตุก็มาอย่างนี้นะ ไม่ว่าแก่ตัวเราเองหรือผู้อื่นเราไม่รู้ใจตัวเราเองและผู้อื่นไม่เข้าใจตัวเราเองและผู้อื่นไม่วางใจตัวเองและผู้อื่นไม่เชื่อใจตัวเองและผู้อื่น สรุปก็คือไม่วางใจเมื่อเราวางใจไม่ได้นะความ ไม่มีสติก็เกิดขึ้น นะก็คือความประมาทประมาทในความคิดคำพูดการทำของตัวเองและผู้อื่น ก็ก่อให้เกิดความเสื่อมโทษทุกข์นะเพราะว่ามันเป็นผลคือความกำหนัดขัดเคืองรุ่มหลงมัวเมา แต่ถ้าอะไรเมื่อใดเรารู้สึกตัวแต่คนเราจะรู้สึกตัวนะรู้สึกได้ก็ต่อเมื่อเรา วางใจ วางใจวาง ความ เชื่อใจนะ ทำอะไรก็ต้องเชื่อใจ นะคนเราจึงจะวางใจไม่หวาดระแวงไม่สงสัยไม่ลังเลใจไม่สับสน นะหรือว่าไม่สงสัย แต่เพราะว่าคนเรายังสงสัยยังหวาดระแวงยังสับสนยัง วิตกกังวลยังตัดสินใจไม่ได้ ก็เพราะว่าการกระทำนั้นเราไม่เชื่อใจตัวเราเองและผู้อื่น คำพูดเราไม่เข้าใจตัวเราเองและผู้อื่นความคิดเราไม่รู้ใจตัวเองและผู้อื่น เราก็เลยเป็นเหตุให้เกิดการวางใจไม่ได้ก็ไม่มีความรู้สึกเมื่อมีความรู้สึกก็ขาดสติ คนเราจะมีสติได้ทั่วพร้อมตลอดเวลาก็เมื่อเรารู้สึกเมื่อเรารู้สึกความคิดเกิดขึ้นเรารู้ใจ รู้ใจความคิดเกิดขึ้น หรือว่า เราเข้าใจคำพูดที่เกิดขึ้นและดับไป เราเชื่อใจในการทำที่เกิดขึ้นและดับไป เราวางใจในสิ่งที่เกิดขึ้นและดับไปได้ มันก็จะมีสติอยู่ตลอดเวลา ซึ่งการที่เธอทั้งหลายมีสติอยู่ตลอดเวลานี่เองเป็นเหตุให้เธอห่างไกลจากกิเลสห่างไกลจากเครื่องเศร้าหมอง ห่างไกลจากความหวั่นไหว ห่างไกลจากความทุกข์ ก็จะเป็นเหตุให้ไม่โศกเศร้าไม่เศร้าหมอง นะไม่วิตกไม่กังวล ซึ่งถ้าเรามีความรู้สึกอยู่ตลอดเวลาเราจะมีสตินะเราก็จะรู้ ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ว่า เวทนาที่เกิดจากผัสสะสุขทุกข์ชอบไม่ชอบพอใจไม่พอใจยินดียินร้าย นะรักเกลียดโกรธกลัวนะกังวลวิตกห่วงทุก อารมณ์ที่เกิดขึ้น นะทั้งรักทั้งชังทั้งเกลียดทั้งกลัว ทั้งยินดียินร้ายนะชอบไม่ชอบพอใจไม่พอใจหรือว่า อะไรก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้นให้เราผัสสะเนี่ยมันเกิดดับแต่เราต้องรู้สึกคือมีสติที่จะรับทุกการผัสสะที่เกิดขึ้นมีสติที่จะรับผัสสะนะรับรู้นะเมื่อเรารู้สึกอยู่ตลอดเวลาเนี่ย อะไรเกิดดับอะไรเกิดดับเราก็ปล่อยวางปล่อยวางปล่อยวางไปไม่ใช่ว่าไม่รู้สึกและหลงไปหลงในความคิด ในความรู้ใจความไม่รู้ใจหลงใน คำพูดความไม่เข้าใจหลงในการกระทำความไม่เชื่อใจหรือว่าหลงถือใจไว้ ถือใจเป็นใหญ่แทนที่จะวางใจของเราก็ถือก็จะหนักใจก็จะเหนื่อยใจลำบากใจอึดอัดใจ ท่านก็เลยให้เรารู้สึกรู้สึกแล้วก็จะได้วางใจ วางใจในการกระทำเป็นความเชื่อใจวางใจในคำพูดเป็นความเข้าใจ วางใจในความ คิดเป็นความรู้ใจเมื่อเราวางใจนิพพานรองรับสภาวะ ธรรมทั้งหลายก็จะทำให้เราเป็นผู้ที่ไม่กังวลไม่ยึดถือ ทำให้เรามีสติ เมื่อเรามีสติความไม่กังวลไม่ยึดถือเกิดขึ้น ก็ทำให้เราห่างไกลจากความทุกข์คลายทุกข์คลายเครียดคลายกังวล คนเราอาจจะถ้าเรายังไม่มีสติเราอาจจะเสียดายเงินเสียดายลาภเสียดายยศ เสียดายสักการะชื่อเสียงและบริวารเสียดายกระทั่งชีวิตเสียดายทุกสิ่งทุกอย่างแหละเสียดายอะไร อะไรเสียดายใน วัตถุเงินทองเข้าของนะสิ่งที่แลกเปลี่ยนซื้อขายสิ่งที่ของฟรีนะของถูกของแพงของดีของชั่วทุกอย่างเราจะอะไรเสียดายหมดไม่ว่าความเป็นสัตว์บุคคลความเกิดแก่เจ็บตายความผิดหวังพลัดพรากพบเจอ ในสัตว์ในคนในวัตถุการได้เป็นเจ้าเข้าของการมีการเป็นเกิดขึ้นต่างๆไม่มีไม่เป็นความเปลี่ยนแปลงนั่นเอง ท่านก็เลยให้เรามีสตินะมีสติเมื่อเรามีสติไม่กังวลไม่ยึดถือกับความเปลี่ยนแปลงที่ดีและไม่ดีในชีวิตที่เกิดขึ้นในสังคมที่เกิดขึ้นเพราะทุกอย่างมันเป็นธรรมดาเป็นปกติของโลกของสังคม ที่คนมีกิเลสคนมีกรรมคนมีวิบากคนมีความคิดความเชื่อความรู้ใจ ความไม่รู้ใจความหลงในความคิดความไม่เข้าใจในคำพูดหลงในคำพูดความไม่เข้าใจในพฤติกรรมหลงพฤติกรรมก็ตัดสินใจผิดก็ขาดสตินั่นเองท่านจะให้เรามีความรู้สึกมีสติจะได้ไม่หลง ในความคิดคำพูดการกระทำของตัวเองไม่หลงเชื่อในทางที่ผิดซึ่งมันก็จะก่อเกิดความประมาทความเสื่อมทุกข์แก่ตัวเองครอบครัวสังคม ก็เลยให้เรารู้สึกนะเมื่อเรารู้สึกแล้วคนเรากว่าจะรู้สึกนี่ก็ ส่วนมากแล้วก็ประมาทเกิดความเสื่อมโทษทุกข์กับส่วนตัวสังคมชุมชนไปแล้ว ซึ่งก็คือเกิดจากการที่ความคิดและไม่รู้ใจพูดและไม่เข้าใจทำแล้วไม่ เชื่อใจนี่เกิดมีความไม่วางใจใน ตัวตนของตนในครอบครัวในคนรักในเจ้านายลูกน้องในเพื่อน ในรัฐบาลในสังสารวัฏเมื่อเราไม่ไว้วางใจก็เกิดการขัดแย้งผลประโยชน์การงานและความคิดเห็น ไม่ว่าในหมู่สังคมโลกสังคมธรรมะก็เหมือนกันเราจึงจำเป็นต้องรู้สึก ให้มีสติ นะคิดทำประการใดก็ให้มีสติกันทุกคนนะสึกกันเสติให้รู้สึกแบบ